อบอุ่นมากเลยครับมาบางพลีเพราะว่าคือเห็นตั้งแต่ นะครับเห็นอยู่ในแอปผลเบิ่งแอปอยู่มือโอ้ยดีใจหลาย พี่น้องอีสานหรือพี่น้องคนไทยสนับสนุนหนังไทยนะครับอยู่ที่บางพลีเมื่อวานก็แน่นตรงนี้
ถ่ายรูปต่อแถวด้านนี้นะครับถ่ายรูปต่อแถวมาด้านนี้นะครับ
เดี๋ยวครับยังไม่เต็มนะครับยังไม่เต็มนะครับรีบเลยนะครับ รอบบ่าย 3ครับจองตั๋วได้เลยครับ
ประชาสัมพันธ์
อ๋อ คนไหน มีบัตรอยู่ในมือบ่าย 3นะครับ ผู้จัดการของพนักงานเตรียมต้อนรับอยู่ข้างในตอนนี้เชิญท่านเข้าโรงหนังได้เลยนะครับคนไหนมีบัตรอยู่ในมือรอบบ่าย 3นะครับเข้าโรงหนังได้ตอนนี้เลยได้เลยนะครับ คายอ้อ นะครับคายอ้อทรงพลังคายอ้อคุ้มครอง เบิ่งหนังคายอ้อแล้วกันทุกคนอยู่ดีไม่แห้งปลอดภัยลำลำเรื่อยๆน้ำกันคายอ้อคุ้มครอง คนไหนท่านเข้าโรงหนังได้เลย วันนี้ขอบคุณไปนะครับทีมผู้จัดการนะครับ พนักงาน SF นะครับของ บิ๊กซีบางพลีเรา
ยังไม่เต็มนะครับบ่าย 3
ยังไม่เต็มนะครับบ่าย 3ยังไม่เต็มนะครับ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลย สแกนเลยครับสแกนอย่างเดียวครับ
ขอบคุณครับ ผู้ใดอยากเอาเลขเด้อผู้ใดอยากเอาเลข เอาผู้ใดอยากเอาเลขของอุ๋งอิ๋งนะครับเขาไปทำได้บ่าย 3เพื่อเพิ่นอุ๋งอิ๋งสีโสเรื่องเลขให้ฟังวางว่าสีมาตัวไหนดี เอาตาดีได้ตาไล่เสียเด้ จังหวะเพิ่นมาใจได้บอกเลข บัดนี้งวดสีมากบัดนี้ตัวไหนจะไม่รอดรุ่นเอาอีดอกอยู่ข้างใน เมื่อวานนี้แฟนคลับมาซื้อบัตรดูรอบที่ 3บอกว่าฟองใจชาผีถ้วยแก้วพะนะ ที่แม้ว่าผีถ้วยแก้วอยู่ข้างในมีเลขยังพะนะ ซื้อบัตรมึงรอบที่ 3
นี่เลยครับซื้อตั๋วด้านนี้นะครับซื้อตั๋วด้านนี้เลยครับ
เขาไปเบิ่งอีกเลยแก้วนะครับเด้อ
ยังไม่เต็มนะครับบัตรข้างในนะฮะรอบบ่ายสามยังเหลือนะครับ
นะคะรอบบ่าย 3นะคะ
เดี๋ยวคนไหนซื้อตั๋วแล้วนะครับเชิญนะครับ
มานะคะ ทุกคน
โรงสองนะครับคนไหนมีบัตรอยู่ในมือบ่ายสามเข้าโรงหนังได้เลยนะครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
โรงสองนะครับโรงสองนะครับเชิญได้เลยครับเดี๋ยวพ่อโจอุ๋งอิงออมแอมก็จะมาพบปะแฟนๆอยู่ข้างในก่อนที่หนังจะฉายนะครับ
ปังครับคายอ้อครับปังมันปังปังครับพันล้านพันล้าน
สุดยอดนะครับหลายคนบางคนเดียวสองรอบสามรอบดูได้
ดูนะคะ
ดูอีก
บิ๊กซี่อาญะค่ะ
นะครับเมืองเพื่อหลายคนเบิ่งเพื่อสนับสนุนเนาะ โอ้โหส่งกำลังใจคนเหลือบางแรกครับเงิน100 กว่าบาทพี่น้องจะละลอกนะครับบางคนคนกระเป๋า ของให้พี่ให้น้อง ตอนนี้ทั่วไทยเลยนะครับตอนนี้คายอ้อเรานะครับคนดูแน่นเลย
ไลฟ์สด ตั้งได้ไหม ได้ใช่ไหมแนว
นะครับหวังว่า
ได้ไล่วะ
เป็นภาพยนตร์ของหลายๆคนนะครับต้องส่งพลัง
เอาไม้ไหม
ไม่มีไหม
ของคายอ้อนะครับส่งกำลังใจให้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเรา
ไม่เอาไม่เป็นไรหรอก
นะครับแน่นลงเลยวันนี้ แน่นทุกพื้นที่นะครับต้องขอบคุณ
มันก็เหมือนกันใช่ป่ะ
กำลังใจเลย
แล้วมันอ๋อสวัสดีค่ะ
ได้ตั๋วหนังแล้วอย่าลืมซื้อป๊อปคอร์นนะครับ
อันนี้เข้ามาเยอะกว่า
อันนี้เราจะไปดู
ป๊อปคอร์นมีบริการแล้วก็น้ำโค้กเย็นๆนะครับนี่
คอมเมนต์ตรงไหน ไม่ได้อ่ะอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง อ๋อ
อาจารย์เตือไว้เธอ จะจิ้มดูแล้วกด
เขาบอกว่าป๊อปคอร์นที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ
อันไหนล่ะ ไหนล่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเข้าบ้านผู้เดียว อันนี้เด้อนี่เด้อคนนี้เด้อค่ะเนี่ยเพิ่น
ลอยลอย คนนี้ลอยเมียครับ
เนี่ยแหละ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนไหนมีตั๋วซื้อตั๋วแล้วเข้าโรงหนังได้เลยนะครับ
อุ๋งอิงเพชรบ้าน
ห่อนด้วยเนี่ย
สระยะ
ดูหนังเสร็จแล้วอย่าลืมรีวิวลงนะฮะดูรีวิวลง TikTok รีวิวลงเรียวลงเพจได้เลย
ด้านนอกเข้ากรุง หาโรงหนังบ่เจอบ่ได้มาบิ๊กซีโดน
นะครับบอกสู้กันฟังมาโอ้ยดีว่าดีจะได้ก็ดีเนาะหนังบ้านเฮาสนับสนุนกัน เพราะว่าของแซ่บที่มันผู้มากแน่บางคนบอกว่าหนังเรื่องนี้แต่พี่น้องแพ้กันว่าสิบสิบสิบคนละคนว่าดีหลายให้คะแนน8ให้คะแนน9บาง คนให้5ให้6แล้วแต่ท่านนะครับ บางคนเขาร้านอาหารเขาบอกว่าร้านนี้ไม่แซ่บแต่ว่าเราไปกินอร่อย บางร้านบอกว่าอร่อยแต่เราไปกินแล้วไม่อร่อย นะครับมันแล้วแต่ความชอบใครมันแต่ว่าสำคัญคือสนับสนุนกันครับ
เอาใส่ออกขวานะพี่น้อง รอบบ่ายสามอย่างนี้นะครับรอบบ่ายสามคือตัวด้านนี้นะครับ
มาถ่ายแล้วค่ะ
มาไม่ทัน
ต้องไว้รอเลยค่ะ
เมตตา
พ่อนนท์รอ พ่อนนท์รอ พ่อนนท์บอกรอก่อนว่า
คนไหนยังไม่จองตั๋วนะครับที่ว่างยังมีนะครับมาเลยครับมาจองตั๋วได้เลยนะครับ
เก็บกล้องไว้เลยค่ะพี่หมอดินถ่ายให้เดียว
ยังครับบ่ายสามยังว่างนะครับมาเลยครับมาซื้อตั๋วได้เลยเดี๋ยวไปรอข้างในนะครับเพราะว่าทีมดาราเราจะไปพบปะแฟนๆที่หลายวงที่ไปบอกได้รถอยู่ข้างใน
นั่น
หามบอกกันเด้ต้องเข้าไปข้างในเพราะมันจะรู้ว่าตัวไหนเพราะบอกก็หาบอกกันว่าโอ้ทุกคนฟังได้ ว่าโอ้ทุกคนฟัง
ว่ามาเบิ่งเด้อจ้ะอีหลาสิบอกเลขอีหลาสิบอกเลขอีหลาสิบอกเลข
รอบบ่ายสามนะครับเอาพนักงานมาที่เดินที่มี
อีหลาสิบอกเลขว่าซั่น
แต่กูต้องเข้าไปฟังเองเขานะครับ
แม่มองกล้องหนึ่งสองสามแม่มองกล้องหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากนะคะ
ได้บัตรจองตั๋วก็อย่าลืม
ให้พี่หมอดิน
ป๊อปคอร์นเย็นๆนะครับ แต่น้ำเย็นๆป๊อปคอร์นอร่อยอร่อย
ให้เลยค่ะ อ๋อเมื่อวานก็เห็น
รอบคายอ้อนะครับจะฉายแล้วนะครับบ่าย3 โมงตรงนะครับ
เมื่อวานก็ไปหา เอาเลยค่ะเตรียมกล้องเลยค่ะ
พี่เบนเป็นช่องให้ FC เดินหน่อยค่ะ
พี่เบนครับพี่เบน
ขอบคุณมากนะคะ ไปเลยค่ะ ไปทางซ้ายมือเลยค่ะ ออกซ้ายเลยค่ะ
แม่
แม่ปองยิ้มหน่อย
เดินผ่าน
มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อแม่ปองยิ้มหน่อย
แม่อยู่บันไดเลื่อน
แม่ปองอยู่ใกล้ๆยิ้มหน่อย
มาข้างหลัง
ตามมาเด้อตามมาเด้อ ตามมาแม่ตามมาแม่
ยิงว่าสิไปจานอยู่ยานแม่
เราถ่ายรูปเลยครับก็อย่างว่าจะเอาไปเคลียร์เด้อถ่ายรูปเลยจะเอาไปเคลียร์
มีใจก็ตามมานะคะ มานะคะตามมาตามมา
จะเต็มแล้วนะครับบ่ายสามนะครับแต่ว่ายังไม่เต็ม ยังเต็มแต่ยังไม่เต็มนะครับมาเลยครับมาเลยครับ
ซ้ายเลยค่ะ FC ตัวน้อย FC ตัวน้อย
ไปเจอกันข้างในนะครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ผู้มดยิงถ่ายให้ค่ะ
ให้ครูหมอนิงถ่ายให้ไวดีค่ะ
ดาหนีแล้ว
อื่นรอ จ้า จ้าถ้าเห็นนะคะไกลๆถ้าเห็น ถ่ายเลยให้พี่หมอนอิงถ่ายไวกว่า เตรียมกล้องไว้ให้พี่หมอนอิงถ่ายไวคนอื่นก็รอเยอะค่ะ ให้พี่หมอนอิงถ่ายให้แล้วไปถ่ายเลย ไปทางนู้นเลยค่ะ ไว ไว ปิ้นแล้ว
วันนี้เสี่ยวผมมาด้วยครับยินดีต้อนรับเฮียหน่อยนะครับเจ้าของรายการหมอลำไอดอลนะครับ เฮียหน่อยทักทายแฟนๆหนังเราหน่อยเฮียหน่อยทักทายหน่อยนะครับเพื่อนผมเสี่ยวผมวันนี้มาให้กำลังใจเพื่อนมาให้กำลังใจพี่สาวนะครับ
FC ตัวน้อยก็มานะคะ ถ่ายเลยค่ะไว
ทักทายแฟนหนังเลย
FC ตัวน้อยค่ะถ่ายเลยค่ะพี่หมอนอิงถ่ายเลยนี่พี่หมอนอิงตรงนี้ค่ะ
ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาดูไคออใช่ไหมครับนี่
แม่ฟอง แม่ฟอง คนเขาทักมายิ้มหน่อย คนยิ้มมาเขาทักมา
นะฮะมีฉาก เยอะมาก
ในไลฟ์สด
นะครับ ฝากบอกทุกคนด้วยว่าซื้อต่อ
แล้วแต่นะคะ นะคะดูนะคะบรรยากาศโห
ยาวๆนะครับ
บายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ
นะครับตอนนี้ รอรอบกี่โมงครับบอส บ่ายสาม
เตรียมกล้องเลยค่ะ มาเปิดห้างให้เขา ช่องเบาเดนมาเปิดห้าง มาแต่เช้า อ๋อโอเคค่ะ สู้สู้สู้ๆนะคะ สู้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 
กันนี่แหละไปด้วยกับแม่ความแม่
ไปเลยค่ะลูกไปไปไปกับแม่ ให้พี่หมอนอิงถ่ายให้
ปังปัง เข้าแถวเลย
ปังๆนะคะสวัสดีค่ะคุณย่ายอด
เจอกัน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 รอบหน้านะคะ
ไปเลยค่ะเข้าไปเลยลูก เปิดกล้องไว้เลยค่ะให้พี่หมอนอิงถ่ายให้แป๊บเดียวเสร็จแล้ว ยืนเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
คนไหนมีบัตรอยู่ในมือรอบบ่ายสามนะครับ ซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็ซื้อน้ำเข้าไปในโรงหนังโรงสองนะครับ วันนี้พ่อพ่อแม่แม่มาเยอะเลยแฟนๆทางบางพีแฟนหนัง
หมดได้ยังคะมาถ่าย
นะครับอยากให้มีภาคสองต่อไหมครับ
เดินเข้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ให้ผมเอาภาคแรกให้รอดก่อนนะครับ คือต้องช่วยกัน อุดหนุนกัน รีวิวช่วยกันนะครับรีวิวบอกพี่บอกเรากันใน TikTok เข้า
เขาจะออกเขาออกไม่ได้
ยาวๆเลยค่ะ ยาวๆเลยค่ะ อยู่ยาวๆยันเช้าเลย อาทิตย์อยู่นี่วันนี้ค่ะ
เข้าเลยค่ะ เตรียมกล้องไว้นะคะ ไปเลยค่ะให้พี่หมอนิงถ่ายให้ค่ะ
นู่นนู่นนู่น ตรงบอสเลยค่ะ ซื้อตั๋วตรงนู้นเลยค่ะ
กล้องไว้เลยค่ะให้พี่หมอดินถ่ายให้
มาซื้อตัวหนังได้เลยครับ
เดี๋ยว
ไปส่วนแถว
เลยค่ะ
ว้าว
ยืนอย่างเดียวเชิญเลยค่ะจะถ่ายภาพ
ว้าวว้าว
เปิดกล้องไว้นะคะ จะถ่ายภาพเปิดกล้องไว้นะคะ
ถ่ายรูปกันนะวะ
มา ก็จะเป็นแขกมั่งดีไปต่อแถวเลยค่ะเชิญค่ะ ยื่นกล้องให้พี่หมอนอิงถ่ายให้เลยค่ะ ต้องเป็นแบบอย่าง
ซื้อไว้ก่อน
ต่อแถวเลยค่ะจะถ่ายภาพมาเลยค่ะ ถ่ายภาพค่ะเอากล้องให้พี่หมอนอิงเลยค่ะกล้องถ่ายรูปเชิญ
ไปเดี๋ยวทีมงานครับเราไปเจอกันด้านในนะครับ คนไหนที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับป้าอุ้งอิงจะไปบอกเลขให้ลูกครับ ผู้ใดว่าเข้าไปก็บ่ฮู้กันว่าว่าสิมาตัวใดกันแล้วกัน
ไป
ไป
สวัสดีค่ะเฮียหน่อย
สวัสดีค่ะเฮียหน่อย สวัสดีค่ะ
นานๆได้พบกันนะ
ไลฟ์สดนานๆได้เจอเฮียหน่อยนี่ FC แฟนคลับทั่วโลกนี่เฮียหน่อยมาแล้วบ๊ายบาย ว้าวมาตั้งแต่10 โมงอยู่ด้วยค่ะเฮียหน่อย
เอามาเลยครับมาเลยครับ พี่ออกแอปมายัง
ไปดูหนังกันดีกว่า
ดูกี่รอบนะคะเฮียหน่อยดูกี่รอบแล้ว
โอ้ผมสองรอบแล้วครับเนี่ย ไปอเมริกาอยู่บอก
ไม่รู้ว่าไปไหนค่ะ
เขายังไม่ได้ไปว่าจะไปไหน
แค่เลยครับ โลกไปจำแค่เลยนะ เฮ้ยว่ากันดังมึงหนังนะ
สวัสดีค่ะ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  เอ้า
มาเลยครับรอบบ่าย 3นะครับเชิญเลยครับ
เข้าไปจ้าเข้าไปเลยจ้า
เขาเห็นไง ไปมองเห็นเขาเบิ่งหนังจบแล้วไง เขาไปพบปลาเพิ่งเบิ่งหนัง
ใช่บอสโจบอกว่าบ่าย 4 โมงมีสัมภาษณ์นักข่าว
โรงสองครับโรงสอง ที่นี่เลยโรงสองนะครับ
แล้วเข้าไปได้ไหม แล้วเข้าไปปะ
อยากไปตรงนั้นนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลยครับ เมื่อกี้ยิ่งนั่นเลยด้านหน้า
นะคะระหว่างรอ เข้าข้างในบ่เฮา
มาโดนแล้วบ่ โดนแล้วตั้งแต่เที่ยง ผมมาเห็นไอ้บอกว่าติดติดดี วัดเอาว่าสั่น จอดอยึดไป มันแต่ติดหรอ บ่ ที่ลาหามึงจอดบ่ได้หรอเป็นบ่แมน
ดูนะคะ อันนี้
คนอยู่ตรงนั้น
อันนี้ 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 บรรยากาศอีหลาเขาไปข้างในเหรอคะ บรรยากาศหน้าโรงหนัง ไปดูหนังไหมคะ ไม่เข้าไปดูหนังเหรอคะ
ไงครับ
ไม่เข้าไปดูหนังเหรอคะ
เดี๋ยวรอบ่าย 3ครับ
เอาเมื่อกี้รอบใด รอบบ่าย 2มันปะ
บ่าย 3ก็ขอไปแล้วตอนนี้
เอาโอ้ เอาเอา ไอ้โทษเนี่ยแพนไปใส่ อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่ได้ไป
มาเขาจะกลับแล้ว เขาขึ้นไปในน่าจะ15 นาทีเขาลงมาก็กลับแล้วพวกแอดมินเนี่ยอยู่นี่หมดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นี่หมด
อืม อันนี้นะคะ หน้าโรงหนังบิ๊กซีบางพลี บรรยากาศเดี๋ยวอีหลากาเสร็จเขามา
มันต้องเลือกที่นั่งด้วย
ดูนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวสักพักก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ สัก10 นาทีดูนะคะพ่อพ่อแม่แม่มาก็ได้นะคะ ที่ SF Big C บางพลีนะคะ เดี๋ยวอีหลาจะมีเซอร์ไพรส์นะคะเนาะอันนี้ วันนี้วันหยุดคนก็จะเยอะหน่อย มาเลยจ้าเด้อ เดี๋ยวสักพักก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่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  มาเด้อมาเด้อ <laughs> ไอ้แท่นไปใส่ปุ๊บ
ตัวน้ำแห้งแห้ง30ตกลงไปข้างล่างเนาะ
ใช่ ไปใส่ละ เขาไปใส่ละ
ไม่รู้แล้วเขาออกมาแล้ว
บอสได้ไหม พวกนั้นไปใส่
จากแล้วเขาเลิกแล้วนะ แม่นบอลง
ไม่มันได้แค่ โอเคค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวอะไรให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ